นี่มา <coughs> ร้านไส้กรอกเจ้าประจำบายเฮียอ้วนขี้บ่น นี่ดูหน้าตาพ่อค้า
แม่กลัวฝนจะมา
ไม่มีหรอกฝนนะไม่ต้องกลัวหรอก
แกบอกว่าห้องน้ำเข้าไม่ได้ทรมาน
อืม
ออกไปไหนก็ไม่ได้ข้าวก็จะหมดแล้วแกบอกเนี้ยข้าวสารหมดแล้วไม่จะหุงยังไงไฟดับไฟก็ไม่มี
ใช่ใช่ใช่ จัดไปให้เต็มเตาโอ้โห
เต็มอยู่แล้วเพิ่งจะมา <laughs> เต็มอยู่แล้วเพิ่งจะมา เดี๋ยวลูกค้ามาลุมไม่ทัน มาลุมมาตุ้ม
ขายได้ปะดีปะ
เพิ่งจะมา <laughs> ต้น900แต่นู่นบางใหญ่นู่น นั่งรถเมล์ไป
เหรอ โอ้โห
ถ้าใช้ได้อีก2 ปีค่อยเปลี่ยนรุ่น
อืม
ยังไม่อยากเปลี่ยนน้องจำรหัสไม่ได้ ไลน์เลยเฟซเฟิร์สเปลี่ยนเพื่อนบอกแล้วไงว่าถ้าเปลี่ยนเฟซใหม่ไม่รับ add แล้ว
ทำไมอ่ะ
มันบอกว่าเฟซเยอะเกิน ไม่รู้ไหนตัวจริงตัวปลอมบอกเงี้ย ลูกใหญ่มากเลยวันนี้อ้วนๆเลยจ้า นะเต่งตึงอ้วนๆเต่งตึงนะ
กลัว มิจฉาชีพเหรอโอ้โหลูก แต่นี่ลูกใหญ่นะ
ใหญ่มากเลย
โอ้ย
เมื่อวานยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย
วนขมงถงเถงเลยครับมาปทุมสายในตลาดนัดวัดโคก ไส้กรอกแซ่บซิ่งบายเฮียอ้วนขี้บ่นดูหน้าตา นี่เอาชู2 นิ้วหน่อย
3 นิ้วแล้ว <laughs> 3
สู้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  เออ มาดูอีกโอ้ไฟลุกแล้วโอ้ย รับ เออ
ใช้เร่งไงกลัวมาลูกค้ามาไม่ทัน กลัวสุกไม่ทันลูกค้า
เดี๋ยวก็มาแล้วโอ
ใช่เขาเห็นควันแล้วเขาเดินตามมาแล้ว
้ ใช่ นี่แซ่บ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 โอเคครับขอปิดคลิป แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่